ก่อนการรับชมคลิป เพื่อให้กำลังใจช่องเกษตรไทบ้าน กรุณากดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็พามาป่ายางนาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเชื้อเห็ดนะครับ เป็นเชื้อเห็ดเผาะ เผาะหนังนะครับ อยู่สวนนี่ก็กล้าต้นไม้ไว้หลายนะครับ เป็นไม้พวกยางนา ต้นกุง ต้นสะแบงนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเชื้อเห็ดนะครับ เก็บเชื้อเห็ดไปปั่นหดต้นกุง ต้นสะแบง ต้นยางนานะครับ ป่าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นป่าปลูกนะครับผม อยู่สวนสุขใจ สุดใจ บ้านหินแห่ ตำบลสีดานะครับ ก็สิเก็บไปบางส่วนนะครับ เก็บไปปั่นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เหลือไว้ให้มันแพร่เป็นเชื้อนะครับ อยู่ที่สวนนะครับ สิบ่เก็บไปหมดนะครับ สปอร์เชื้อมันบ่ทันแตกนะครับ มันยังเหลืออยู่นะครับ เก็บไปปั่นได้ หลังจากได้เห็ดเผาะ สปอร์เห็ดเผาะนะครับ ก็สิเอาไปปั่นผสมน้ำหดต้นไม้นะครับ แล้วก็หดต้นไม้ ต้นไม้เฮาไปปลูก ปีต่อไปเฮาก็สิมีเห็ดเผาะกินนะครับ สวนนี้ก็มีเห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายนี่ค่อนข้างหลายนะครับ ก็เก็บไปบางส่วนนะครับ บ่เก็บไปหลายนะครับ เดี๋ยวสิปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่ในสวนนะครับ หว่างหั้นพาไปเก็บเห็ดเผาะหนังนะครับ บัดทีนี้สิพามาเก็บเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ นี่นะครับผม เห็ดเผาะฝ้าย หลายแฮงพี่น้อง ช่วงหน้าฝนพากันมาเก็บบ่เห็นนะครับ เห็ด อันนี้ก็แตกแล้วครับ กระเปาะสปอร์แตกแล้ว นี่ก็แตกแล้วครับ ยามฝนก็บ่ฮู้ว่าไปลี้ซื่อใดครับ หาบ่เห็น โอ้ย หลายแฮงพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งครับ เบิ่ง เอาจักหน่อยก็พอเนาะ เอาไปหลายคักโพด เดี๋ยวสิบ่เหลือเชื้อ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวบางส่วนก็เก็บไปบีบใส่ต้นยางนาครับ มีหลายต้นที่บ่ทันได้เป็นเห็ดนะครับ โอ้ย ตรงนี้ก็มีครับ ป่านี่ก็ปลูกยางนานะครับ ปลูกต้นซาดครับผม ต้นซาดพี่น้อง มีต้นจิก ต้นจิก ต้นจิกเก่าแก่ครับ ได้ส่ำนี้ก็ใกล้สิพอแล้วครับ ก็บ่จำเป็นต้องเอาหลายครับ ปั่นใส่น้ำแล้วก็ผสมน้ำ ผสมน้ำหดนะครับ หดกล้าไม้ กล้าไม้ติดเชื้อเห็ดแล้ว ต่อไปเชื้อเห็ดมันก็สิไปเกาะนำฮากต้นไม้ครับ เฮาปลูกต้นไม้ใหญ่แล้วก็ โอ้ย ยุ่มนี่หลายแฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สปอร์บ่ทันแตกเลยครับ เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไงง่องเลยครับ เดี๋ยวปีนี้ถ้าเกิดมาสบจังหวะเห็ดเผาะเกิด สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อครับ ว่ามีเห็ดเผาะหลายบ่ป่านี่ พุ้น โอ้ แผ่ออกมาหลายพี่น้อง ออกมาไกลเติบอยู่ พุ้นครับ พุ้น พุ้นพี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องที่ยังบ่ทันเข้าใจนะครับ ว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ไปปั่นแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็หดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผู้ใดอยากมีป่าเห็ดก็ปลูกต้นยางนา ต้นกุง ต้นสะแบง ต้นจิก ต้นฮังไว้หลายๆ นะครับ ปลูกแล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาหด บ่ต้องรอตัด บ่ต้องคอยตัดต้นไม้ครับ เก็บเห็ดกินก็พอเฮา พี่น้อง โอ้ หลาย มันหลายครับ ช่วงหน้าฝนบ่เห็นนะครับ พุ้น ทางนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็มีพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นน่ะ เป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยครับ ต้นยางนานะครับ เก็บบ่หมดพี่น้อง เหลือไว้เป็นเชื้อ อันนี้ต้นกุงนะครับพี่น้อง ต้นกุง ภาษากลางเอิ้นต้นพวง ทางเหนือเอิ้นตองตึงครับ งามนะครับ ต้นกุง ใบงาม ใช้ประโยชน์ได้ครับ อยากให้พี่น้องปลูกครับ ไม้ต้นนี้ ใบใส่ห่อข้าวห่อของ เฮ็ดหลังคา เฮ็ดฝาบ้านได้ครับ แล้วก็ไม้งามครับผม ต้นตรง และอีกอย่างหนึ่งเห็ดเผาะเกิดดีตาหน่ายครับผม นี่ครับ เห็ดเผาะใต้ต้นกุงนะครับ เดี๋ยวให้เก็บเชื้อ ผู้ใดอยากได้ต้นกุง ต้นสะแบง ต้นยางนา หดเชื้อเห็ด ก็อยู่สวนก็มีนะครับ มาเอาได้นะครับ มีจำหน่ายราคาบ่แพงครับ ต้นละ 10-20 บาทครับผม ใส่เชื้อเห็ดให้เรียบร้อยครับ เอาไปปลูกได้กินเห็ดพร้อมครับ พี่น้อง พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วครับ ส่ำนี้ก็พอครับ โอ้ พี่น้อง เบิ่ง ช่วงเห็ดเกิดถ้ามาสบ ก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ไปเฮ็ดงานทางอื่นครับผม ไปทำงานทางอื่น กลับมาบางเทื่ออาจสิบ่ได้เก็บเห็ดครับ ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็หาบ่ค่อยเห็นครับ เพิ่นตาบ่ค่อยดีแล้วครับ หาเห็ดเผาะบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยได้กินมันครับ มันก็เลยเหลือหลาย ช่วงนี้ก็มีเห็ดตะปูออกพี่น้อง แกงเห็ดตะปูก็แซ่บเด้อครับ มื้อวานมื้อก่อนแกงกินพากันกินหมด แซ่บแฮง ถ้ามาสบเห็ดตะปูเดี๋ยวสิพาหมกเห็ดตะปู แกงเห็ดตะปูให้เบิ่งครับ มื้อนี้บ่เห็นขึ้นจักดอก ถ้าฝนตกจั่งซี้ประมาณ อาจสิบ่ถึงเดือนครับ ประมาณอยู่แล้วเดือน หรือว่า 2-3 อาทิตย์อาจจะเริ่มมีเห็ดบางส่วนนะครับ เห็ดป่าบางอย่างโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ อันนี้เป็นป่าปลูกนะครับ อายุประมาณ 6 ปี 7 ปีพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็ได้สปอร์เชื้อเห็ดเผาะมานะครับ มื้อนี้สิพามาปั่นสปอร์เห็ดนะครับ ผสมน้ำนะครับ เพื่อสิเอาไปหดต้นไม้นะครับ มื้อวานนี้ก็พาไปเก็บสปอร์เห็ดเผาะนะครับ ก็ได้มาพอสมควรนะครับ สปอร์เห็ดเผาะขนาดนี้ก็สามารถหดต้นไม้ได้เป็นพันๆ ต้นนะครับ หลังจากได้สปอร์มาแล้ว เฮาก็สิเอามาเข้าเครื่องปั่นนะครับ ปั่นเพื่อให้สปอร์กระจายตัวนะครับผม ใส่สปอร์เห็ดลงไปนะครับ ครับ หลังจากใส่สปอร์ลงไปในเครื่องปั่นนะครับ เฮาก็สิเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ โอ้ สปอร์ครับ สปอร์ไง สงสัยต้องเติมน้ำอีกครับ พี่น้อง สปอร์หลายแฮง เริ่มเติมน้ำลงไปนะครับ น้ำบ่พอพี่น้อง สปอร์มันปลิวครับ เติมน้ำซอยนิดนึงครับ
ตอนนี้เฮาก็ได้เชื้อเห็ดเผาะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิพาเอาเชื้อเห็ดเผาะมาหดต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่เฮาเตรียมไว้มื้อนี้ก็เป็นต้นสะแบงนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ ต้นสะแบงนะครับ หรือต้นยางกราดนะครับผม อันนั้นก็ต้นฮังนะครับผม ต้นฮัง แล้วก็ต้นมะหาดนะครับ ก็สิลองเอาหดต้นไม้หลายๆ อย่างนะครับผม ก็ทดลองเบิ่งว่าต้นไม้หยังที่สามารถติดเชื้อเห็ดเผาะได้นะครับผม ที่เลือกต้นสะแบงนะครับ เพราะว่าแถวนี้แล้งนะครับ ต้นสะแบงเป็นต้นไม้ที่ทนนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในเขตนี้นะครับ บัวก็ฮั่วพี่น้อง สำหรับปริมาณน้ำที่ใช้นะครับ หนึ่งบัวรดน้ำนะครับ บัวหนึ่ง เฮาก็ผสม ผสมเชื้อเห็ดลงไปนะครับผม ปริมาณก็กะๆ เอานะครับผม บ่ต้องเป๊ะนะครับ เบิ่งแล้วก็สังเกตว่าครับ น้ำเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปหดนะครับ อันนี้ก็รดนะครับ กบก็ฮ้องพี่น้อง มื้อวานฝนตกนะครับ ต้นฮังก็ติดเห็ดเผาะดีครับพี่น้อง เห็ดเผาะนี่เกิดดีตะนายครับ ใต้ต้นฮังครับ เชื้อเห็ดส่วนหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็สิจ่งไว้นะครับ หดต้นกุงนะครับ มีต้นกุงส่วนหนึ่งสั่งซื้อมานะครับ มื้อนี้ก็สิเอามาหดเชื้อเห็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าต้นไม้ที่เฮาหดเชื้อเห็ดสิติดเห็ดแน่นอนนะครับ เฮาก็ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่เชื้อเห็ดหดกองฝุ่นนะครับ กองฝุ่นที่เห็นเนี่ยเป็นฝุ่นขี้งัวนะครับ ผมก็สิใส่เชื้อเห็ดเผาะนะครับ สปอร์เห็ดเผาะที่เฮาปั่นแล้วนะครับ มาผสมน้ำหดกองฝุ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับ ใส่ลงไปนิดนึงครับ คนครับ บัดทีนี้ แล้วก็หดกองฝุ่นครับ หดแล้วก็กลับกองนะครับผม กลับกองนะครับ มันเหลือก็หดกล้าไม้ก่อน เชื้อเหลือหน่อยครับผม เอาน้ำผสมลงไปอีกนะครับ เอาไปเจือจางนะครับ เพราะว่าใส่บ่หลายครับ เห็ดเผาะ ใส่ประมาณแค่กำมือหนึ่งครับ ปั่นออกนี่น้ำดำปี๋เลยครับผม เอาไปผสมนะครับ ไปผสมน้ำขยายออกอีก แล้วก็เอาไว้หดกล้าไม้นะครับ กล้าไม้ที่เห็นน่ะก็เป็นต้นกุงนะครับ หรือว่าต้นพวงนะครับ ยางพวงนะครับ ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถติดเชื้อเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็เห็ดป่าได้หลายชนิดนะครับ เห็ดออกดีแฮงครับพี่น้องครับ ต้นไม้อยู่นี่ก็จะหดเชื้อเห็ดนะครับ ทุกชนิดนะครับ กล้าไม้อยู่นี่สิหดเชื้อเห็ดทุกชนิดครับผม แต่ว่าหลักๆ ที่สามารถติดเชื้อเห็ดได้นะครับ ก็มีต้นไม้ตระกูล เขาเรียกว่าไม้วงยางนะครับ เช่น ไม้วงยางมีอะไรบ้าง เช่น ต้นกุง หรือต้นพวงนะครับ ต้นสะแบง หรือต้นยางกราดนะครับ ยางนา ต้นเหียง แถวนี้ก็เรียกว่าต้นซาดนะครับผม ต้นพะยอม ต้นตะเคียนนะครับ ต้นลังนะครับ ต้นฮังบ้านเฮานะครับผม แล้วก็ต้นไม้ ต้นแดง ต้นพะยูง ต้นหยังนะครับ หดไว้หมดนะครับ หลักๆ ที่ติดเห็ดได้ก็มีไม้วงยางนะครับ แต่ว่าชนิดอื่นนี่ เท่าที่มีคนบอกมาก็มีต้นพะยูงอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถใส่เชื้อเห็ดเผาะได้นะครับ แต่ว่าเฮาก็ทดลองนะครับผม ต้นสัก ต้นแดงนะครับ ก็หดคือกันนะครับ พะยูงไหหลำก็หดคือกันนะครับ เพื่อว่าบางเทื่อนะครับ อาจสิมีต้นไม้หลายอย่าง ก็ที่เฮาเว้ามานะครับ สามารถติดเชื้อเห็ดได้นะครับ เวลาเฮาเอาต้นไม้ไปปลูกนะ ก็สิมีเห็ดเผาะนะครับ ออกให้กินนะครับ ก็ทดลองนะครับ กับไม้อย่างอื่น แต่หลักๆ ที่ติดเห็ดได้ก็มียางนา มีพะยอม มีกุง มีเหียง มีซาด มีตะเคียนพวกนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกองฝุ่นนะครับ